บางคนฝันถึง Paris แต่บางคนพา Paris มาสู่ชีวิตจริง Siriplace Mega Bangna ทาวน์โฮมซีรีส์ใหม่ที่เติมเต็มความฝันในสไตล์ Parisian คลาสสิก พร้อมต้อนรับคุณกลับบ้าน ด้วยแรงบันดาลใจจากเมืองสุดโรแมนติกค่ะ
และนี่คือโครงการทาวน์โฮมขนาด 22 ไร่ ที่มีเพียง 236 ยูนิต ได้แรงบันดาลใจจากเมือง Paris ประเทศฝรั่งเศส ตั้งแต่main gate ที่ถอดออกแบบมาจากฐานหอไอเฟล จนถึงสถาปัตยกรรมโมเดิร์นคลาสสิก facade ที่สะท้อนความงามเหนือกาลเวลา ที่นี่คือ Parisian ซีรีส์สำหรับคนที่ฝันอยากใช้ชีวิตแบบมีรสนิยมทุกวัน แบบบ้านมองบาทขนาด 99 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และห้องอเนกประสงค์ ที่จอดรถ 1 คัน ฟังก์ชันครบ ฝ้าเพดานสูง 3.6 เมตร เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ พร้อมมุมปรับเปลี่ยนให้เป็นโฮมออฟฟิศหรือห้อง hobby ตาม passion ของคุณ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพื้นที่สร้างสรรค์ในแบบของตัวเอง ส่วนใครที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น แบบบ้าน loft ขนาด 111 ตารางเมตร พร้อม 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมโซนรับแขก พื้นที่รับประทานอาหาร ที่จอดรถ 2 คัน และพื้นที่ซักล้างที่ออกแบบอย่างลงตัว เพดานสูง โล่ง โปร่ง สบาย ทุกมุมของบ้านถูกวางแผนมาเพื่อรองรับการใช้ชีวิตจริง ลงตัวสำหรับครอบครัวขยายในอนาคต ใจกลางของโครงการคือ Pavilion of Love สวนพักผ่อนริมทะเลสาบ ที่หยิบแรงบันดาลใจจากสวนสาธารณะใน Paris มาไว้ตรงนี้ ในแบบที่ใช้งานได้ทุกวัน Siriplace ออกแบบคลับเฮาส์ให้ทั้งสวยและใช้ได้จริง ตั้งแต่ Co-working Space Semi Outdoor Lounge ไปจนถึงสระว่ายน้ำระบบเกลือสำหรับทุกวัย พื้นที่สวนกว่า 2 ไร่ ที่มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้ง ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์พื้นฐานครบครัน เหมาะกับไลฟ์สไตล์ครอบครัวเมืองยุคใหม่ เชื่อมต่อเมืองได้ทุกทิศ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ทางด่วนบางนา ศรีนครินทร์ เทพารักษ์ ล้อมรอบด้วยเมกะบางนา อีเกีย โรงเรียนนานาชาติ และโรงพยาบาลชั้นนำ
สุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่แค่บ้านที่ดูเหมือน Paris แต่มันคือบ้านที่ทำให้เราใช้ชีวิตในแบบที่ฝันไว้จริงๆ และวันนี้บ้านหลังนั้นก็รอให้คุณมาใช้ชีวิตจริงที่นี่แล้วค่ะ